มนุษย์ทุกคนล้วนเป็นสัตว์สังคม ต่างต้องการเป็นที่ยอมรับ ต่างต้องการที่จะเป็นที่นับหน้าถือตาของคนอื่น แถมในยุคปัจจุบันการเข้าถึงของโซเชียลมีเดียนั้นง่ายมากๆ จึงเป็นเรื่องที่ชินตาที่เราจะเห็นเพื่อนๆ หรือคนรู้จักโพสต์ความสำเร็จของตัวเองลงบนโซเชียล พอเราเห็นอะไรแบบนี้มากขึ้นมากขึ้น มันจึงนำไปสู่ ความกดดันตัวเอง ซึ่งการกดดันตัวเองอย่างพอดีพอดีเนี่ยจะทำให้เรามีประสิทธิภาพในการทำอะไรต่างๆ มากขึ้น แต่สำหรับผมหรือสำหรับบางคนที่ไม่สามารถควบคุมมันได้ จากการกระตุ้นตัวเองจะเปลี่ยนเป็นการทำร้ายตัวเองจากภายในได้ และสาเหตุของการกดดันตัวเองนั้น ส่วนตัวแล้วผมคิดว่ามันมาจาก 2 ปัจจัยด้วยกัน ปัจจัยภายนอก ปัจจัยภายนอกก็ง่ายๆเลยครับ ตัวอย่างเช่น คนที่หน้าตาหล่อกว่าเรา เพื่อนที่เรียนดีกว่า นักกีฬาตัวแทนโรงเรียน หรือแม้กระทั่งรุ่นน้องที่มีความสามารถมากกว่าตัวเรา ปัจจัยเหล่านี้อาจจะเป็นสาเหตุให้ใครหลายคนมีความคิดกดดันตัวเองได้ แต่หยุด stop หยุดก่อน ผมไม่ได้ต้องการที่จะโทษคนเหล่านี้ คนที่หน้าตาดีหรือเรียนดีอะไรทั้งหลาย แต่ผมพูดในมุมมองของคนที่กดดันตัวเองว่า เมื่อเราเห็นสิ่งเหล่านี้มากขึ้น เราจะมีความคิดกดดันตัวเอง ไม่ได้อยากจะโทษคนเหล่านี้เลย และเมื่อปัจจัยภายนอกมีผลต่อตัวเราเมื่อไหร่ นั่นก็จะนำไปสู่อย่างที่สอง นั่นก็คือ ปัจจัยภายใน เมื่อปัจจัยภายนอกส่งผลต่อความคิดของเรา ก็จะเกิดคำถามภายในใจประมาณว่า นี่เราทำอะไรอยู่ ทำไมทุกคนดูก้าวหน้าในชีวิตจัง จนเมื่อสะสมความคิดเหล่านี้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ก็จะเกิดความเครียด และกลายเป็นการกดดันตัวเองในที่สุด เราต้องเก่งกว่านี้ กูจะชนะพวกมึงให้ได้ แต่มนุษย์ทุกคนมีขีดจำกัด เมื่อมันถึงจุดจุดหนึ่งที่ทนไม่ไหว อารมณ์มันก็จะระเบิดออกมาเอง ไม่ว่าจะเป็นการเหวี่ยงใส่คนรอบข้าง การพังข้าวของ หรืออื่นๆ และผมก็คือหนึ่งในนั้นครับ และอะไรที่ทำให้ผมกดดันน่ะเหรอ มหาลัยครับผม ย้อนกลับไปเมื่อตอนผมม.5 ผมเพิ่งรู้ตัวเองว่าต้องเตรียมตัวเข้ามหาวิทยาลัยแล้ว แต่ปัญหาก็คือผมไม่รู้ว่าผมอยากเรียนอะไร ซึ่งมันทำให้ผมกดดันตัวเองมากว่า ตัวเองต้องมีเป้าหมายตอนนี้ ต้องรู้ให้ได้ว่าตัวเองชอบอะไรในตอนนี้ จนหลายๆ ครั้งมันทำให้ผมเบิร์นเอาท์จนไม่อยากเรียนเลย แต่สุดท้ายผมก็สามารถผ่านจุดนั้นมาได้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะไม่กดดันตัวเองเลย ทุกวันนี้ผมก็ยังมีกดดันตัวเองอยู่บ้าง มันไม่ได้หายไปไหน แต่ผมก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้ แล้ววิธีการจัดการกับความรู้สึกเหล่านี้ล่ะ ควรจะทำยังไงดี ผมได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า ปีศาจตัวนั้นคือฉันเอง และในหน้าหนึ่งของหนังสือมีประโยคนึงที่ส่วนตัวผมชอบมากๆ If you are just beginning your journey, don't compare it to someone else's halfway point. ถ้าคุณเพิ่งอยู่จุดเริ่มต้นในการเดินทางของคุณ อย่าเปรียบเทียบมันกับคนอื่นที่อยู่ครึ่งทางแล้ว การที่เราสนใจคนอื่นให้น้อยลง โฟกัสกับตัวเองให้มากขึ้น และไม่พยายามเปรียบเทียบเส้นทางของตัวเองกับคนอื่น ก็น่าจะช่วยบรรเทาความกดดันตัวเองให้น้อยลงได้เหมือนกันนะ และอีกประโยคนึงคือ Your mind is the only thing that matters. Put it above all else. จิตใจของคุณเป็นสิ่งที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใด เวลาที่เรากดดันตัวเอง แน่นอนว่าความคิดลบๆต้องตามมาอย่างแน่นอน แต่ถ้าเราลองคิดบวกให้มากขึ้น ดูแลตัวเองให้ดีและเหมาะสม หรือออกไปทำกิจกรรมอื่นๆ เช่นการออกกำลังกาย ก็อาจจะช่วยทำให้จิตใจของเรานั้นกลับมาสดใสให้มากขึ้น ซึ่งจริงๆมันก็อาจจะยากแหละ การที่จะคิดแบบนี้ให้ได้ตลอด แต่ว่าถ้าเกิดลองฝึกไปเรื่อยๆ ผมว่าต้องทำได้อย่างแน่นอน สุดท้ายนี้คำพูดไหนที่ผมพูดไม่เข้าหูก็ขออภัยด้วยนะครับ อยากลองทำอะไรใหม่ๆบ้างที่ไม่ใช่แบ็กรูมอะทุกอย่างที่ผมพูดนั้นเป็นเพียงความคิดและมุมมองส่วนตัวของผมเท่านั้น ตัวผมเองก็เป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่ต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะ แต่ผมก็แค่อยากมาบอกเล่าในมุมมองของผมเท่านั้นสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ